สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรปีมะแมนะครับ หรือว่าคนเกิดปีแพะนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 พฤศจิกายน 2564 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีมะแมนะครับ ว่าคนเกิดปีมะแมนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใด คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในนักษัตรปีใดครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมนะครับ หรือว่าคนเกิดปีแพะนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 15 พฤศจิกายน 2564 นี้ต้องบอกว่าเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมานะครับ ดวงการงานของคนเกิดปีมะแมนั้นจะโดดเด่นครับ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ในเรื่องงานมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆ ถ้าเป็นคนที่ทำงานอยู่แล้ว ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับโครงงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ ที่จะพาตัวคุณไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพนะครับ ส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะตกงานอยู่ รองานอยู่สมัครงานไว้ แล้วยังไม่ได้งานในช่วง 1 จนถึง 15 พฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าคุณนั้นมีเกณฑ์จะได้งานครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับความสำเร็จที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตานะครับ ความสำเร็จในครั้งนี้ถ้าเป็นคนค้าขายเนี่ยต้องบอกว่าการค้าขายจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะพบเห็นช่องทางจะพบเจอโอกาสนะครับ หรือว่าพบเจอ การที่จะนำสินค้าใหม่ๆมาขายแล้วค้าขายดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวต้องบอกว่าการทำธุรกิจจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับ การเจรจาการตกลงต่อรองใดๆก็ดูจะราบรื่น แม้บางเรื่องอาจจะต้องยอมถอยก้าวหนึ่งเพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อไปได้อีกหลายๆก้าวก็ตามทีแต่โดยภาพรวมแล้วก็ต้องถือว่าการเจรจาธุรกิจหรือว่าการตกลงต่อรองใดๆก็ดูจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีนะครับ ในดวงชะตาการงานของคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทนะครับ เป็นลูกจ้าง ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความก้าวหน้าในสายอาชีพ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับโอกาสที่ดีในเรื่องงาน บางคนก็จะได้รับข้อเสนอที่ดีบางอย่าง บางคนก็จะได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่จะพาตัวเองไปสู่ความก้าวหน้าในสายอาชีพ พบเจอกับช่องทาง พบเจอกับโอกาส นี่เป็นจังหวะชีวิตที่ดีของคนเกิดปีมะแม ก็ว่าได้นะครับทำอะไรก็มักจะเป็นดีทำอะไรก็มักจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือมีคนคอยให้การสนับสนุนคุณในเรื่องงานการเดินทางการติดต่องานจะนำพาไปพบเจอกับโอกาสใหม่ๆในเรื่องงานนำพาไปพบเจอกับโอกาสดีๆในเรื่องงานก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะแมผ่านพ้นไปครับนี่จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีมะแมนั้นต้องมุ่งมั่นและก็ตั้งใจให้เต็มที่นะครับคนที่มีงานอยู่แล้วก็ขอให้มุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจในการทำงานต่อไปแล้วความสำเร็จที่รอคอยจะมาถึงอย่างแน่นอนส่วนใครที่ตกงานอยู่สมัครงานไว้รองานอยู่ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจหางานนะครับนี่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะได้งานครับเอาใจช่วยคนเกิดปีมะแมทุกคนนะครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับวัน1จนถึง15พฤศจิกายน 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมนะครับในช่วง1จนถึง15พฤศจิกายน 2564 ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมครับ1จนถึง15พฤศจิกายนนี้ต้องบอกว่าดวงการเงินของคนเกิดปีมะแมนั้นคนเกิดปีมะแมเก่งหาเงินฉลาดหาเงินรู้ว่าช่องทางรู้ว่าโอกาสอยู่ตรงไหนแล้วก็พาตัวเองไปอยู่ตรงจุดนั้นนะครับหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเก่งหาเงินฉลาดหาเงินการเงินคล่องตัวดีไม่มีติดขัดนะครับคนค้าขายก็จะค้าขายดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็การเงินคล่องตัวดีหมุนเงินได้คล่องตัวนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมนะครับต้องบอกว่าการเงินแม้จะคล่องตัวแม้การเงินจะดีแต่ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายครับมีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายเยอะนะครับหาได้มากก็ใช้มากหาได้น้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะมีเหลือเก็บนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีในเรื่องเงินเงินทองทองครับระวังในเรื่องของสมดุลรายรับรายจ่ายให้ดีครับในช่วง1จนถึง15พฤศจิกายน 2564 นี้จะมีรายจ่ายบางอย่างที่เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมแบบที่คนเกิดปีมะแมนั้นไม่ได้คาดคิดหรือไม่ได้คาดฝันมาก่อนทำให้คุณนั้นจะต้องสำรองเงินในการใช้จ่ายนะครับการเงินของคนเกิดปีมะแมในช่วง1จนถึง15พฤศจิกายนนี้ถ้าเป็นในเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับจะไปเด่นในเรื่องของการเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงหรือว่าการเงินที่มาจากการทำงานมาจากความคิดมาจาก การลงทุนลงแรงของคุณเองซะมากกว่าดวงโชคลาภไม่โดดเด่นครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคอาจจะต้องดูให้ดีแล้วก็เสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอควรเสี่ยงโชคแต่พอเหมาะพอสมนะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะแมในช่วง 1 จนถึง 15 พฤศจิกายน 2564 นี้ผ่านพ้นไปนะครับขอให้คนเกิดปีมะแมนั้นใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมนะครับในช่วง 1 จนถึง 15 พฤศจิกายน 2564 ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมครับ1 จนถึง 15 พฤศจิกายนนี้ครับไพ่ The Devil จะเตือนให้คนเกิดปีมะแมนั้นต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้นะครับหรือว่าปัญหาความสัมพันธ์ที่มาจากปัญหารักสามเศร้าปัญหามือที่3ความรักความสัมพันธ์ที่ทับซ้อนมีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าต้องระวังการที่ จะมีใครบางคนเข้ามาเป็นมือที่3เข้ามาชอบพอคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่หรือการที่ตัวคุณนั้นเข้าไปเป็นมือที่3ในความรักความสัมพันธ์ของใครแบบไม่ตั้งใจก็ต้องระวังให้ดีด้วยเช่นกันนะครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความขัดแย้งหรือว่ามีปัญหาความสัมพันธ์ที่เกิดจากมือที่3นะครับเข้ามาแทรกแซงในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันต้องระวังให้ดีครับส่วนคนโสดนะครับถ้าคิดจะรักหรือว่าคิดจะเริ่มต้นคบหาดูใจกับใครต้องรอบคอบให้มากต้องแน่ใจว่าคนที่คุณนั้นกำลังจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นั้นเขายังโสดและยังไม่มีเจ้าของนะครับต้องดูให้ดีรอบคอบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะแมในช่วง 1 จนถึง 15 พฤศจิกายน 2564 นี้ผ่านพ้นไปนะครับเอาใจช่วยคนเกิดปีมะแมนะครับขอให้ผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยดีนะครับไม่มีความทุกข์ใจไม่มีความกังวลใจเจอกับความสุขใจที่ตามหาอยู่นะครับ เรื่องต่างๆที่ทำนายมานี้เรื่องใดที่เป็นเรื่องทุกข์ใจเป็นเรื่องไม่ สบายใจก็ขอให้คนเกิดปีมะแมนั้นฟังแล้วนะครับเอาไว้คิดเพื่อที่จะป้องกันหรือว่าคิดวางแผนรับมือสถานการณ์ต่างๆที่จะเข้ามานะครับอย่ากังวลใจอย่าไม่สบายใจครับอะไรที่มันจะเกิดก็ให้มันเกิดนะครับเราเรียนรู้ที่จะรับมือแล้วก็เรียนรู้ที่จะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆด้วยจิตใจที่มั่นคงแล้วก็เข้มแข็งแล้วเราจะผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับเอาใจช่วยคนเกิดปีมะแมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดปีมะแมทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ